สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะโป๊ดขี้เกียจทำอาหารกินนะจ๊ะ งั้นเรามาสั่งใน Grubhub กันดีกว่านะคะ วันนี้นี่โป๊ดก็อยากจะกินอาหาร Japanese นะคะ มีร้านให้เลือกเยอะเลยโป๊ดจะลองร้านใหม่ดูนะคะ วันนี้นี่ เมื่อกี้นี้เช็คร้านใหม่ไทยไปแล้ว มีผัดไทยด้วยนะ แต่ว่าไม่เอาอ่ะ อยากกินอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะโป๊ดเลือกร้านคอมมาคาเฟ่นะคะ อยู่ใกล้ๆนี่เอง 20-30 นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วในร้านเขาเนี่ย โอ้โห มีชาไข่มุกเต็มเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเลือกเครื่องดื่ม มาเลือกอาหารกันกินกันก่อนดีกว่านี่นะคะ เห็นแล้วของที่ว่าอยากกินว่าอยากสั่งเบนโตะนะคะ ตัวนี้เป็นเขาเรียกอองนิกิริก็คืออย่างที่เห็นเนี่ยมันก็เหมือนกับข้าวพันสาหร่าย แล้วก็มีไส้ต่างๆ แต่ว่าวันนี้จะไม่สั่งอันนี้นะคะ เขาก็จะมีซอสเพิ่มโป๊จะสั่งนี่เลย เบนโตะหมูทอดนะจ๊ะเขามีไก่มีอุด้งด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโยกิโซบะโยกิโซบะโป๊อยากกินเบนโตะหมูทอดนะคะ แล้วโป๊ก็ใส่คำสั่งพิเศษคือให้คนส่งเนี่ยกดกริ่งแล้วก็เอาอาหารวางไว้ที่ประตูค่ะ ราคาคือ 14.75 จากนั้นนะคะมาดูที่ทาโกยากิกันโป๊อยากชิมนะคะ อยากชิมโป๊ดูในวิดีโอของคุณนายตื่นสาย ถ้าโป๊จำไม่ผิดนะของน้องเปิ้ลนะคะ เขาอยู่เชียงใหม่ เขาไปกินแล้วโป๊เห็นไอ้ตัวที่มันเป็นสไลด์ชิ้นๆ แล้วมันดิ้นๆนะโป๊กลัวแล้วโป๊ก็ไปดูข้อมูลเขาคือเป็นพืชอย่างหนึ่งที่มันตายแล้วแหละโป๊ก็เลยอ่ะลองกินดูแล้วกัน8 เหรียญนะคะ แค่นี้ ค่าเสียหาย 22.75 แล้ว มาดูเครื่องดื่มกันดีกว่าว่าจะสั่งอะไรดี โอ้ยมี Red Guava Yogurt อันนี้เป็นฝรั่งนะคะ ไม่เอาเพราะจะกินชาไข่มุกนะจ๊ะเขามีสมูทตี้ด้วยนะ อันนี้เป็น pomegranate smoothie ก็คือทับทิมนะคะ เรามาดูชาไข่มุกดิฟ้า almond milk tea อันนี้เป็นอัลมอนด์อันนี้เป็น taro โปชอบนะคะ taro ก็คือเผือก เดี๋ยวดูซิมีอย่างอื่น มีซาเซมิเอา taro เนี่ยแหละแก้วหนึ่ง4เหรียญนะคะ4เหรียญ95 คือขนาด medium นะคะ medium พอไม่ต้องเยอะเยอะเดี๋ยวอ้วนนะจ๊ะศูนย์ sugar เอาไหมเอาศูนย์ sugar เลยละกัน ไม่ต้องหวานเยอะนะคะ แล้วก็ ice level ice level เอาเป็น regular ice ละกัน แล้วก็ topping เอาเป็น boba crystal boba มันต่างกันยังไงปุ๊บไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> ปนไม่มีความรู้เรื่องตัวท็อปปิ้งเลยเนี่ยปนจะได้ เป็นชาไข่มุกมาไหมนะ มีอะโลเวราด้วยนะอะโลเวราก็คือหางจระเข้นะจ๊ะ mango jelly ไม่เอาอ่ะ เอา boba ละกัน มีลิ้นจี่ด้วยนะ ลิ้นจี่เจลลี่ เอา boba ละกัน grass jelly grass jelly เนี่ยโป๊รู้จักก็คือ เฉาก๊วย แต่กลัวว่าจะเจอเป็น green jelly เอ๊ะ หรือจะเอาเฉาก๊วยดี เออ นะ เพิ่มอีก 50 เซนอ่ะ ลองดู ลองดู เอา 2 อันเลย grass jelly อ่ะ ลองเปลี่ยนเป็น grass jelly ละกัน ลองดูนะ boba ไม่เอา boba นี่น่าจะเป็นไข่มุกแหละ เอาอะไรเพิ่มไหม เขาบอกว่าถ้าจะเอา boba เพิ่มก็เพิ่มไปอีก 50 ก็เท่ากับว่าเราต้องจ่ายเงินเพิ่มไง ไม่เอาหรอกนะจ๊ะ เท่านี้ละกัน เอาเพิ่มนมไหม หรือจะเพิ่ม น้ำมะพร้าวไหม ไม่เอา ไม่เอา เอาแค่นี้กันละกันอ่ะ ให้เขา กดกระดิ่งแล้วก็วางอาหารไว้นะคะ ก็เท่ากับจ่ายไปละ แก้วละ5เหรียญ45นะ ค่าเสียหายวันนี้ 28.20 นะจ๊ะ ไปที่หน้าเช็คตังนะคะ ก็คือที่ยงที่อยู่แล้วก็บ้านแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีให้ ทิปด้วยนะทิป จ่ายทิปหนักๆทิป 20% ได้ 6 เหรียญนะคะ ถ้าทิป 15% ได้ 4 เหรียญ เอาไปเลยให้เขา 6 บาทละกันเขาวันนึกถึงเวลาตัวเองเป็นคนส่งบ้างแล้วแบบทิปน้อยๆอ่ะ เรียบร้อยนะคะ 40 บาท แพงเหมือนกันนะเนี่ย กินอาหารมื้อเนี้ย เดี๋ยวก็กินได้ทั้งวันแหละ โอเค จ่ายจ้ะ แล้วเดี๋ยว เรามาดูว่า อาหารหน้าตาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำรอนะจ๊ะทุกคน ตื่นเต้นอะนานๆโปสั่งนะโปไม่ได้สั่งบ่อยหรอก เพราะว่า สั่งอาหารออนไลน์เนี่ย รวมทั้งค่าทิปค่าส่งแล้วเนี่ย ก็แพงอยู่นะ แต่ละมื้อแต่ละมื้อสั่งบ่อยๆ ไม่ไหว จน <laughs> เดี๋ยวมาดูกันจ้าว่าอาหารหน้าตาเป็นยังไงนะจ๊ะ
มาแล้วจ้า ของกินมาแล้ว
นี่คือชานะจ๊ะ ชาเผือกนะคะ ทาโร่ ทาโร่ โอ้ยนี่ไง จริงๆด้วยเฉาก๊วย โอ้ยถูกใจ ไว้หกเลย ใช้ได้แล้วนะคะเนี่ยหวานน้อยนะคะ หวานน้อยน้ำแข็งปกติก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะน้ำแข็งอ่ะดีชอบ ต่อมานะคะ ทาดาทาโกยากิหัวในรูปมันใหญ่มากเลยอะ มาจริงๆจิ๊ดเดียวนะไม่เป็นไร ไอ้นี่มันไม่เด้นบดค่อยชั่วหน่อยเพราะมันดิ้นๆแล้วบดกลัว อร่อยใช้ได้อยู่มันไม่ร้อนแล้วถ้ามันกินร้อนๆน่าจะอร่อยกว่านี้นะเพราะว่าดูจากในรีวิวของ เปิ้ลนะคะคุณนายตื่นสายบดชอบเขา อยู่เชียงใหม่ บดชิมกันนะ ก็โอเคดีนะก็โอเคดีแต่ถามว่าชอบไหมนะก็ชอบซูชิมากกว่านี่นะคะ อุ้ยน่ากินน่ะ ไม่มีอุปกรณ์ช้อนมาให้โบ๊ทเลยว่ะร้านอื่นนะไม่ได้ติ๊กว่าจะเอาอุปกรณ์ช้อนเขาก็ให้นะร้านนี้สงสัยไม่ได้ติ๊กอุปกรณ์ช้อนเขาเลยไม่ให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ไม้เมื่อกี้ชิมนะ น่ากินน่ะบดขอใช้มือแล้วกันขออนุญาตนะคะชิมข้าวก่อนนะข้าวก็เหนียวเหนียวเหมือนข้าวญี่ปุ่นทั่วไปนะคะคราวนี้มาชิมหมูบ้าง อร่อยอ่ะอร่อยโอเคเท่านี้นะคะ รถขอตัวไปมัมมัมก่อนนะคะหิวหิวหิวใช้ได้ เท่านี้นะคะ อยู่บ้านก็ได้กินแล้วนะจ๊ะที่เมืองไทยก็มีไลน์แมนมีส่งอาหารเยอะแยะใช่ไหมล่ะอย่าลืมนะคะทุกคนหิวหิวก็สั่งซะใช้เงินแก้ปัญหาจ้า <laughs> แต่ใช้แก้ปัญหาบ่อยๆไม่ได้นะจ๊ะ จนแย่เลยไปละสวัสดีค่ะ บ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ